สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะปูเป้ KRK Property นะคะ วันนี้เข้าเป็น วันที่สิบแล้วนะคะ ก็มาอัปเดตบ้านนะคะ เช่นเคยตอนบ่ายๆเที่ยงๆนะคะ ตอนนี้ประมาณบ่ายสองบ่ายสามค่ะ ก็ตอนนี้ช่างกำลังนะคะ ขัดข้างนอกนะคะ สองคนค่ะ แล้วก็ข้างในก็จะมีเก็บพวกขอบอันนี้นะคะ เราก็จะ อุดรอยแตกตรงบันไดนะคะ ก็สีบันไดจะเป็นสีน้ำตาลแดงนะคะ อันนี้ฉะนั้นเขาก็ใช้ไอตัวอุดนะคะ สีน้ำตาลแดงนะคะ ก็สีคล้ายๆเนี่ยค่ะ น้ำตาลแดงแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ก็จะอุดตามรอยแตกตรงนี้นะคะ แบบนี้เลยค่ะ
ยุบเดี๋ยวมันเดินก็ยุบ
ก็ ข้างนอกค่ะ
มันเดินก็ยุบมันโป๊ะเพราะไม่แห้ง
กำลังตั้งนั่งร้านนะคะ แล้วก็ มีการขัดผนังค่ะ นะคะ นี่ค่ะ กำลังไปตั้งอุปกรณ์นั่งร้านนะคะ แล้วก็ ขัดผนังต่างๆนะคะ นี่ค่ะ อยู่ข้างนอกนะคะ อันนี้ตอนนี้เราอยู่ชั้นสี่นะคะ แบบนี้เลย นี่นะคะ ก็เดี๋ยว เดี๋ยวเราลงไปดูข้างล่างนะคะ ว่าข้างล่างทำถึงไหนแล้วนะ ก็ข้างล่างก็มีทำเป็นตอนก่อนเที่ยงนะคะ แล้วตอนนี้ก็เริ่มทำข้างนอกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราลงมาก่อน นี่ค่ะ ช่างก็จะมา อุดรอยตรงนี้ค่ะ นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะทาเป็นสี สีสักค่ะ เป็นสี สักแพร่หรือเปล่าแน่ใจสีไม่สักนะคะ ก็เดี๋ยวทาทาเป็นสีแบบด้านนะคะ เดี๋ยวเดินลงออกมาก่อนโทษนะคะ เดี๋ยวเราขอลงก่อนนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ ข้างล่างนี่ก็จะมีโป๊ตรงข้างๆนะคะ แล้วก็ตรงตรงกลางนี้ยังไม่ได้นะคะ ยังไม่ได้โป๊อะไรนะคะ นี่ค่ะ ส่วน ชั้นนี้นะคะ ช่างกำลังขัดนะคะกำลังขัดใช่ไหมขัดวงกบค่ะกำลังขัดวงกบค่ะ นี่ เอาไปไหนแล้ว นี่ค่ะ นี่ค่ะ อ๋อขัดเหล็กด้วยนะคะ ถุงมือไปไหนเอาให้แล้วใช่เปล่า เอาเหรอ เดี๋ยวเจ็บมือเนี่ยค่ะ ก็จะขัดเหล็กนะคะ ขัดเหล็ก ขัดวงกบนี่ค่ะ ขัดวงกบตรงนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูข้างล่างค่ะ เราไปดูข้างล่างกัน นี่นะคะ ข้างล่างก็จะมี อ่าเมื่อวานเมื่อวานติดตั้งตรงนี้ไปแล้วนะคะแล้วก็ฉาบเรียบไปแล้วนะคะ ฉาบ สวยงามนะคะเก็บเรียบร้อยนะคะถึงข้างบนนะคะ ข้างหน้าข้างหลังค่ะ อันนี้ฉาบไปแล้วนะคะข้างหน้าข้างหลังอ๋อนี่ทาสีไปแล้วเรียบร้อยด้วยนะคะแล้ววันนี้วันนี้ทาไปแล้วเรียบร้อยด้วยจำไม่ได้เพราะว่าเมื่อวานยังไม่ได้ทาวันนี้ทาแล้วนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้เราก็ฉาบเรียบร้อยสวยงามนะคะเรียบเนียนนะคะ นะคะใช้ช่างถึงสี่คนนะคะในการทำเพราะว่าอะไร <laughs> ต้องต้องการความปราณีตค่ะอันนี้ค่ะอันนี้ก็เหมือนกันนะคะ ฉาบด้านซ้าย เป็นเป็นมุมเป็นเหลี่ยมแบบนี้นะคะ ส่วนฝั่งนี้ค่ะฝั่งนี้ก็จะฉาบไปแล้วนะคะ แล้วก็อันนี้เสร็จตั้งแต่ไปเมื่อวานแล้วค่ะเสร็จเมื่อวานแล้ว ทางข้างหน้าข้างหลังนะคะ นี่ค่ะข้างหน้าข้างหลังค่ะ อันนี้เดี๋ยวอันนี้ก็ปิดไปนะคะเพราะว่าอันนี้จะเป็นช่องเก่าอันนี้เราต่อเติมออกมาข้างนอกนะคะฉะนั้นตรงนี้เราก็ปิดไปเพื่อว่าเราจะได้นะคะ นี่ค่ะอันนี้เจาะช่องหน้าต่างใหม่นะคะเจาะใส่ข้างนอกนี้ค่ะ ข้างนอกนี้นะคะ ขนาดแปดสิบเซนคูณแปดสิบเซนก็ใหญ่อยู่นะคะนี่ค่ะอันนี้จะเป็นห้องน้ำนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวมาดูค่ะ อันนี้ก็จะมีงานซ่อมท่อด้วยนะคะเพราะว่าท่อ อันเก่าน่าจะใส่ไม่ค่อยแน่นนะคะก็มีการซ่อมนะคะแล้วก็ทำต่ออุปกรณ์เรียบร้อยสวยงามค่ะแล้วก็เพื่อความแน่นหนาก็ใช้ท่ออันนั้นนะคะ ใส่หุ้มอีกทีนะคะแล้วก็เราก็ก่อ ก่อปิดตรงนี้ค่ะนะคะ แล้วก็ใช้อิฐบล็อกปิดตรงนี้อีกนะคะ อันนี้อิฐมันเบา แล้วเมื่อกี้ที่บอกว่าเจาะช่องตรงนี้นะคะอันนี้เราเจาะไปนะคะ แปดสิบ แปดสิบ แปดสิบเซนคูณแปดสิบเซนนะคะฝ้าเพดานค่ะข้างบนค่ะเดี๋ยวเรารื้อออกนะคะแล้วก็ทำใหม่นะคะเพราะว่านี้จะเป็นแบบเดิมนะคะแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราเปิดไฟให้ดูก่อน อันนี้จะเป็นสุขภัณฑ์ค่ะอันนี้เราถอดออกแล้วนะคะแล้วก็นี่จะเป็นซิงค์ค่ะเราถอดออกแล้วนี่ก็จะอุดรอยแตกเพราะว่าปูนที่ติดนะคะคือแน่นมากๆเลยนะคะถ้าถ้าสมมติว่าเราเลาะออกนี่คือผนังก็จะพังเลยนะคะอันนี้ข้างหลังเนี่ยเป็นอิฐแดงนะคะจะเห็นว่าอันเนี้ยค่ะ อันเนี้ยเห็นไหมเป็นอิฐแดงอิฐแดงก็คือเป็นอิฐมอญนะคะอิฐมอญที่แข็งแรงมากนะคะอยู่ได้เป็นพันพันปีนะคะก็อันนี้ก็แข็งแรงทนทานค่ะ อันนี้เขาก็จะปูเป็น ปูผนังนะคะเรียบร้อยแต่อันเนี้ยคือเป็นอันเก่าฉะนั้นเราก็จะปูทับไปนะคะใช้ปูนกาวปูทับข้างล่างก็ใช้ปูนกาวนะคะเดี๋ยวปูทับอีกทีนะคะเดี๋ยวถ้าช่างมาปูนะคะเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันอีกทีนะคะว่าสวยงามอะไรยังไงนะคะนี่ค่ะอันนี้ก็จะเป็นในบ้านนะคะแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูข้างนอกกันนะคะ ข้างนอก ข้างนอกช่างตั้งนั่งร้านแล้วนะคะขอบคุณค่ะ ช่างตั้งนั่งร้านแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวมาดูค่ะ อันนี้ค่ะก็จะเป็นหน้าบ้านค่ะ หน้าบ้านเรานี่นะคะ ก็จะเป็นสี่ชั้นค่ะ หนึ่งค่ะ หนึ่งสองสามสี่ค่ะตอนนี้ช่างกำลังตั้งนั่งร้านอยู่ด้านหลังด้านข้างนะคะแล้วก็กำลังขัดนะคะตอนนี้ขัดอยู่ชั้นสี่นะคะ ขัดเสร็จแล้วก็เดี๋ยวชาน้ำยา น้ำยารองพื้นปูนเก่านะคะ ก็อันนี้เกรดสิบห้าปีขึ้นนะคะเพราะว่าทำยากแล้วก็ต้องใช้ของดีๆนะคะในการทำนะอันนี้ค่ะก็จะเป็นข้างบนนะคะเขากำลังขัดอยู่ข้างหลังนะคะเมื่อกี้เราเราไปไลฟ์ข้างบนแล้วนะคะ ตอนนี้เรา เราลงมาข้างล่างนะคะ ก็จะเห็นว่าเขาตั้งเหล็กนะคะตั้งโครงเหล็ก นี่ค่ะ เขาตั้งโครงเหล็กตรงนี้ นั่นค่ะโครงเหล็กเห็นไหม ตั้งขึ้นไปนู่นเลย อันนี้ชั้นหนึ่ง ชั้นสองชั้นสามชั้นสี่คือข้างบนนะคะคือข้างบนเรา เราดูจากข้างนอกไม่เห็นค่ะเพราะว่าต้นไม้มันบัง อันนี้ค่ะ คือเมื่อกี้เราไลฟ์จากข้างบนนะคะไลฟ์สดอยู่ข้างบนนี่ค่ะแล้วเดินลงมาค่ะ นี่นะคะ ก็เดี๋ยวอันนี้เขาเราจะทาเป็นสีขาวนะคะเป็นสีขาวกึ่งเงาค่ะเกรดสิบ ปีขึ้นนะคะ เกรดสีนะคะก็ต้องใช้ของดีนะคะในการทำแล้วก็น้ำยารองพื้นก็ใช้กันเชื้อราอย่างดีนะคะแล้วก็เดี๋ยวตรง ไอกันสาดเนี่ยค่ะเราก็จะทาเป็นสีเทานะคะเป็นสีคล้ายๆเป็นสีครามค่ะ เป็นสีครามนะคะ อันนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรานะคะ ไปดูข้างใน เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะคะ ว่ายังไงนะคะ นี่ค่ะอันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ช่างต่างๆนะคะก็ ดินก็ใช้เกือบครึ่งนะคะเพราะว่าเราก็ต้องใช้ในการ ก่อต่างๆนะคะ ก็ใช้ผสมปูนแล้วก็เดี๋ยวใช้ในการปูกระเบื้องต่างๆนะคะอันนี้ก็จะเป็นปูน ปูนกาวค่ะปูนฉาบค่ะ ปูนฉาบอิฐก็จะใช้ปูนฉาบเพราะว่ามันจะได้เนียนนะคะเนี่ยค่ะปูนก่อปูนฉาบนี่ก็จะเป็นอิฐมวลเบาที่สำหรับแต่ง บางจุดนะคะอันนี้ก็จะเป็นปูน ปูนซีเมนต์ผสมค่ะ นี่ ปูนซีเมนต์ผสมใช้ของตาเสือนะคะก่อฉาบเทค่ะเพราะว่าตาเสือนี่ดีแล้วก็ ก็เหนียวนะคะก็ช่างก็จะใช้ใช้รุ่นนี้นะคะ ก็เดี๋ยว เดี๋ยวมาดูนะคะ เดี๋ยวมาดูข้างใน นี่ค่ะ เดี๋ยวก็เราเราจะทาสีฝ้าเนี่ยค่ะ เราทาเป็นสีขาวนะคะ สีขาวซาเลย สีขาวเหมือนเหมือนที่ที่เป็นเส้นเส้นแบบนี้ค่ะ แล้วก็ผนังเนี่ยค่ะ ผนังนี่เราก็จะทาเป็นสี เป็นสี ครีม สีคล้ายๆสีเนื้อนะคะ สีคล้ายๆสีเนื้อนะคะ แล้วก็ฝั่งนี้ค่ะ ฝั่งนี้เราก็จะทาเป็นสีสีแบบนี้ค่ะ สีพีชค่ะ ฝั่งนี้เป็นสีพีชนะคะ เพราะว่าบันไดเราก็ทาเป็นสีพีชแล้วนะคะ ตรงนี้ค่ะ นี่นะคะ แบบนี้เลย เดี๋ยวห้องครัวเราก็นะคะ เราก็จะต้องทาสีเนาะ เพราะว่าข้างบนนี้ก็จะจะเป็นแบบเดิม ก็จะต้องโป๊ต้องทานะคะ ก็อันนี้จะให้มาดูนั่งร้านนะคะ ฝั่งนี้ค่ะ อันนี้เขากำลังนั่งร้านนะคะ นี่ ตั้งเหล็กนะคะ ตั้งเหล็กขึ้นไปถึงชั้นสี่เลยนะคะ นี่ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูข้างหน้านะคะ โอเคค่ะ เอ่อ เดี๋ยวนะ ฮัลโหลค่ะ คือตอนนี้นะคะ มันมีคอนโดนะคะ ที่ราคาจับต้องได้นะคะ ก็จะเป็นทีมช่างที่มาทำคล้ายๆแบบนี้ค่ะ ก็ห้องที่ทำเสร็จแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราอัปเดตในลิงก์ให้อีกทีนึงนะคะ ราคาราคาขายนะคะ แอร์เฟอร์นะคะ มีทั้งแอร์ มีทั้งเฟอร์ห้องขนาด ยี่สิบห้า ตารางเมตรนะคะ ปูกระเบื้องทาสีทำฝ้าเรียบร้อยสวยงาม เฟอร์นิเจอร์มีที่นอน เตียงนอน ตู้เสื้อผ้า โต๊ะเครื่องแป้ง ที่นอนให้ถึง หก ฟุตนะคะ ในห้อง renovate ใหม่เรียบร้อยค่ะ ถ้าสนใจอะไรยังไงนะคะ โทรมาเบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า แปด เก้า เจ็ด แปด หนึ่ง ศูนย์ นะคะ เพราะว่ามีจำนวนจำกัดนะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ ลูกค้ากู้ไม่ผ่านก็สามารถผ่อนกับเจ้าของได้นะคะนะคะ ผ่อนได้ง่ายๆ สบายๆเลยนะคะ ก็ถ้าสนใจนะคะ โทรเข้ามาปรึกษาด่วนๆนะคะ เพราะว่ามีจำนวนจำกัด ตอนนี้ยุคโควิดแล้วนะคะ ทุกคนมีบ้านเป็นของตัวเองได้ ทุกคนไม่ต้องเช่าห้องเป็นของตัวเอง ไม่ต้องเช่าห้องแล้ว สามารถมีห้องเป็นของตัวเองได้แล้วนะคะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ ยุคโควิด มันดีมันเสียยังไง <laughs> ก็นะคะ ทุกคนอยู่บ้านมากขึ้นนะคะ ฉะนั้นค่ะ จะเป็นทางเลือกทางเลือกหนึ่งที่ลูกค้า ใช้เวลาอยู่บ้านมากยิ่งขึ้น ในการที่เราอยู่บ้านเราอยากอยู่ห้องที่เป็นห้องของเราที่ใช้ค่าน้ำใช้น้ำไฟอ่ะเป็นเรทรัฐบาลอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะสะดวกกว่าและอีกอย่างหนึ่งเราก็สามารถเปิดแอร์ได้ เต็มอัตรานะคะ แล้วอยาก ตกแต่งห้องอะไรตามใจในช่วงยุคโควิดได้เลยนะคะ เพราะว่าอะไรนะคะ เพราะว่าถ้าเราซื้อแล้วเราสามารถตกแต่งห้องเป็นของเราได้เลยนะคะ เราไม่ต้องเช่าเขาอีกต่อไปนะคะ เราไม่ต้องไป ควักเงินออกนะคะ การซื้ออยู่เองหรือว่าการซื้อนะคะ เพื่อ พร้อมคนเช่าก็นะคะ ตอบโจทย์นะคะ ตอนนี้ค่ะ ซื้อพร้อมคนเช่าหรือว่าซื้ออยู่เองนะคะ มีจำนวนจำกัดแล้วนะคะ เพราะว่ามีนักลงทุนมาดูนะคะ ยังไม่ได้ดูห้องนะ ดูแต่ตึกดูห้องอื่นนะคะ ดูห้องอื่นสรุปสุดท้ายมาเอาห้องที่มีผู้เช่า เพราะว่าเขาต้องการซื้อพร้อมผู้เช่านะคะ ไม่ต่อราคาด้วยนะคะ และไม่ได้ดูในห้องด้วย เพราะว่าคนเช่าอยู่ในห้องนะคะ ฉะนั้นค่ะเขาก็ซื้อง่ายๆสบายๆนัดเจอที่กรมที่ดินเลยนะคะ จองเสร็จปุ๊บนัดเจอที่กรมที่ดินทำใดนั้นเลยนะคะ ก็ง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ นักลงทุนหรือว่าคนที่ซื้ออยู่เองนะคะ ต้องการซื้ออยู่จริงๆนะคะ เพราะว่าเรา อยากมีห้องที่สะดวกสบาย แล้วก็ ในการที่เราจ่ายไปทุกเดือนนะเงินไม่ได้ไปไหนเงินก็อยู่ ในรูปของอสังหานะคะ ถือได้ตังค์ขายได้กำไรนะคะ ถ้าลูกค้าเป็นเจ้าของแล้วลูกค้าสามารถขายต่อได้นะตอนนั้นนะคะ ไม่จำเป็นว่าช่วงระหว่างผ่อนขายต่อไม่ได้ ขายต่อได้นะคะ ฉะนั้นค่ะ ก็ใครสนใจนะคะ โทรมาเบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า แปด เก้า เจ็ด แปด หนึ่ง ศูนย์ อยู่ตรงสุขุมวิท เก้าสิบสาม นี่เองนะคะ อีกที่หนึ่งอยู่ตรงเมกะบางนารามสองค่ะ ตรงรามสองก็เป็นทำเลฮิตฮอตมากนะคะทำเลฮิตฮอตมากเพราะอะไรนะคะ ตรงนั้นค่ะ ก็นะคะมีทั้งบ้านนะคะ มีทั้งห้างต่างๆนะคะ ขึ้นมาใหม่เยอะมากเลยนะคะ แล้วตรงนั้นค่ะกำลังฮิตตังฮอตเหมือนกัน แต่ว่ารถไฟฟ้าไม่ผ่านนะคะ ก็ ไม่ผ่านแต่ว่าห้างหรือว่าสิ่งอำนวยความสะดวกอะค่ะ ตลาดต่างๆนะคะล้อมรอบหมดเลยนะคะ ถ้าใครที่ทำงานย่านนั้นโซนแถวนั้นนะคะ สนใจอยากมีห้องเป็นของตัวเองนะคะ ราคาขายเพียงนะคะ สี่แสน เท่านั้นเองนะคะ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองก็สามารถเป็นเจ้าของห้องได้แล้วนะคะ กู้ไม่ผ่านสามารถผ่อนกับเจ้าของได้อีกนะคะ มันจะดีอะไรขนาดนั้นนะคะ ก็รีบๆเลยนะคะ แล้วไม่ต้องไปซื้อเฟิร์มไม่ต้องไปซื้อแอร์แล้ว เพราะว่าเราใส่ให้หมดแล้วค่ะ ตกแต่งห้องให้เรียบร้อยหิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลย ถ้าไม่หิ้วก็ลากกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลยนะคะ รีบๆด่วนๆจำนวนจำกัด เพราะว่าเรามีจำนวนจำกัดค่ะ ใครมาก่อนได้ก่อนเลือกก่อนไปเลยนะคะ โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวเรามาอัปเดตบ้านตรงนี้อีกทีนึงนะคะ ว่าอะไรยังไงนะคะ โอเคขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ